วันนี้เราไปไหน
วันนี้เราไปโรงแรมรามาการ์เด้น
ไปทำอะไร
กิน
มองบนมองบนตลอดก็คิดใช่ไหมกินกินกินร้านอะไร
กิน อาหารจีน
ไป
ทำไมไม่อาหารญี่ปุ่นอ่ะ
เมื่อวานญี่ปุ่นแล้วไง
เอาเอาเอา กินเสร็จเดี๋ยวเราต้องไปเรียนเปียโนต่อครับ
เรียนกับครูอะไร
ครูครูเปียโน
แล้วไปเปิดประตูให้ป๊าป๊าเนี่ย
ครูเปียโน
ครูเปียโนครูอะไร ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายครูแหวนอยู่แล้ว
ครูแหวน
เมื่อกี้ก็ไม่เปิดประตูให้
อ้าวทำไมต้องเปิดประตูให้ด้วยล่ะ ตอนนี้เราถึง Hotel Rama อะไรนะ
การ์เด้นรามาการ์เด้น
รามาการ์เด้นแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปกินร้านอาหารป๊าป๊า
ว่า
มีเป็ดปักกิ่งไหมที่นี่
มี ของโปรดของโปรด
ป๊าป๊าใครมาทิ้งรองเท้าไว้
สงสัยเมื่อคืนซินเดอเรลล่าน่าจะลืมไว้ คงมีปาร์ตี้หนักไปหน่อย I have secret รู้อะไรป่ะรู้อะไรไหม
อะไร ไม่
โรงแรมเนี่ยป๊าป๊ากับมาม้าแต่งงานกันที่นี่รู้ป่ะ
จริงเหรอ
อืมไม่จริงจริงดิ
ไม่จริงๆเหรอ
ทำไมเรามากินที่นี่บ่อย
ไม่รู้เพราะว่าป๊าว่าไม่จริงๆคือไม่จริงๆคืออะไรเนี่ย
อืมไม่จริงจริงดิโอเคโรงแรมนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องโปรโมทหน่อยเพราะว่าพี่ที่เรารู้จักเนี่ยจอดกอดคอหน่อยเป็นครอบครัวเจ้าของนะครับครอบครัวแกเป็นเจ้าของที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องโปรโมทหน่อยว่าอาหารอร่อยมาก
ครอบครัวเราเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
ครอบครัวเพื่อนเราครอบครัวเราเฉย
ใครเหรอ ใครใครใคร
บอกชื่อไม่ได้
ฮะ
นี่ตุนเสิร์ฟอะไรอยู่เสิร์ฟอะไร
นินเทนโด
โฆษณา
โฆษณา Nintendo ต้องซื้อ
บุฟเฟ่หัวเท่าไหร่ครับ
เป็น à la carte ค่ะบุฟเฟ่ไม่มี อ๋อบุฟเฟ่ไม่มีแล้ว
อ๋อบุฟเฟ่ไม่มีแล้วตอนนี้เป็น à la carte อย่างเดียวนะครับโอเคนั้นก็สั่ง à la carte นะกิน
ชอบไหมอ่ะ แล้วก็แบบแล้วก็ไปดู landmark แล้วก็ขึ้น tram แล้วก็ skytrain แล้วก็เราก็ ไป Lotte World ปูซานแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปโซลแล้วก็ดู เลโก้แลนด์แล้วก็ Lotte World โซล
ชอบอันไหนสุด
เลโก้แลนด์
มาทำอะไรใต้โต๊ะ
ไม่รู้ <laughs> แป๊บนึงมันมีของอยู่นั้น
ออกมา
วันที่สี่จนถึง
เป็ดปักกิ่งของโปรดมาแล้ว
น้องกุนยังน้องกุนยังไม่รู้เลย
ทำกินเองเป็นเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ว่ายังจำได้อยู่ไหม
ตุนผู้ไม่รู้เดี๋ยวหน่อยจะมีฉายาในโลกอินเทอร์เน็ตว่าตุนผู้ไม่รู้ What is North Korea
ไม่รู้
Ticket อันไหนแรกร้านไหนอะ
ไม่รู้
เราเราเลือกโรงแรมนี้เพราะอะไรตุน
ไม่รู้
ขึ้นอะไร
เอิ่มแถมอะไรไม่รู้
ถ้าไม่ได้ทำไง
ไม่รู้
ไม่รู้อีกล่ะตุนผู้ไม่รู้ ใส่เยอะเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
พอแล้วลูก
เดี๋ยวอ้วน พอแล้วน้ำหนักเกินอยู่ แล้วก็ไงต่อม้วนแล้วอย่าลืมบอกด้วยนะว่าเรา
ไอ้ม้วนยังไง
ตอนกินระวังมันย้อยนะอ๋อพับพับอ่ะพับพับ เป็นไงบรรยายสิ
อร่อย
แค่นี้ ขอรายละเอียดหน่อยเนี่ยรสชาติเป็นยังไงอร่อยยังไงกรอบหวานมันขมขื่น
กรอบแล้วก็หวาน
อืม เดี๋ยววันนี้ ผมกับตุลจะรีวิวอาหารด้วยกันนะครับ ใช่ไหม
อ้าว อ้าวทำไมต้องตุน
เราจะมาดูว่าในมุมมองของตุลเนี่ย ติ่มซำเนี่ยรสชาติมันดีไหมปกติตุลชอบกินอาหารประเทศอะไร เคยกินอาหารอีสานยัง พวกส้มตำอะไรเงี้ย
ไม่เคย
อืมแซ่บหลายๆเด้อ
ไม่เข้าใจ ไม่รู้
ลืมกดถ่ายอีกแล้ว จานแรกจานแรกเป็นไรจานแรกเป็นไรหมูกรอบหมูกรอบ
ไม่รู้ หมูกรอบ กรอบหมู
หมูกรอบเดี๋ยวดูดิ
กรอบหมู
นี่โอ้โหหมูกรอบ
ไม่เข้าใจ
ตุนพร้อมยัง พร้อมหนึ่งสองสาม
เออเพราะตอนนี้อากาศ
กินให้มันเต็มคำหน่อยคำหน่อย จะถุยออกมาคนดูเขาอี
เธอเธอเธอเราอยากรู้ว่า
อ่ะ
วันที่สิบเนี้ยสิบสิบเอ็ดเก้า
อ่ะอืม
อร่อยเปล่า
เอ็ดอย่างเงี้ยตอนเดือนกุมภาหน้าพวกเธอ
เมื่อกี้กล้องกล้องมันล้มนะครับเราค้นพบว่า ออสโมหกเนี่ยใช้กับตัวไมค์ Saramonic Wireless ไม่ได้พอเราติดอันนี้เข้าไปเนี่ยคล้ายๆว่าสัญญาณมันตีกันถ่ายๆพักเดี๋ยวก็หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานะฮะดังนั้นเราเลยต้องใช้ไมโครโฟนจาก
อีนุ้ยเขาช่วยอะไร
ซัมซุงแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราไปต่อต่อไมค์ได้เดี๋ยวเราต่อไมค์ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่เจอเขาเยอะ
จนจน
จุ
หนึ่งสองสาม
อืม
แปดเก้าเก้าถูกมาก
อ้าวป๊าป๊า
ต่อมาครับขนมจีบกุ้งสดเด้งดึงดังเลย
ป๊าป๊าน้องคุณน้องคุณไม่กินนะน้องคุณจะกิน
อ้าว
เนี่ยเป็ดปักกิ่ง
อ่าโอเคอะไรนะ
น้องคุณได้กินน้อยๆไงน้องคุณต้องกินให้อิ่มๆก่อน
จะกินจะ
เพราะเดี๋ยวพี่โตแย่งหมด
เอ้า จะกินเดี๋ยวสั่งใหม่ได้
โอ้ป๊าป๊าพูดแบบนั้นน่ะแต่เมื่อวานน่ะป๊าป๊าไปร้านร้านเอ ร้านร้านรองเท้าอะป๊าป๊าว่าตังค์น้อย
ไม่มีพูดเลย
มาม้าพูดอ่ะอืม
อืมด้วยวันก่อนที่ร้องไห้ใช่ไหมแล้วทำไมเราต้องซื้อคู่เดียวอ่ะ
เพราะว่าหม่าม้ามีตังค์น้อยค่ะ
ไม่จริงเมื่อกี้มาม่าก็บอกมีตังค์เยอะเดี๋ยวซื้อเงินเยอะๆ
โต
ไม่จริงเลยแล้วตอนนี้มันไนกี้ไง
แล้วตอนนี้เขากำลัง
ไนกี้ใจ จะได้ไหมตกลงได้ไหม
ได้
ว้าวรองเท้าใหม่ คูลไหม โอ้โห super cool เลยนะเราเขาเรียกประหยัดไม่เรียกตังค์น้อยเราต้องประหยัดดังนั้นกินเป็ดปักกิ่งคำนี้คำสุดท้ายแล้วนะไม่ให้กินละประหยัดไง ถ้าใครพกไวน์ไวน์มาด้วยเนาะตุน ผมชอบมากเลย
อ้าวสรุปถ้าเขาพกไวน์มาป๊าป๊าจะวิ่งมาเลยเหรอแล้วก็แย่งไวน์เหรอ
ไม่ใช่ นี่จะเป็นตลกเด็กอันนี้ขาไก่เต้าซี่นะครับอร่อยมาก
ใช่ถามป๊าป๊าบอกแบบนั้นน่ะ
เสียดายผมมาซื้อ ซื้อไมโครโฟน ติดกล้องใหม่ ตุนรู้ไหมหมอให้ตุนลดน้ำหนักอะเมื่อวานอะฮะ เมื่อเช้าชั่งได้เท่าไหร่
สามสี่จุดเอ่อแปด
อาทิตย์หน้าเป็นคอนเทนต์ตุนจะต้องออกกำลังกายลดน้ำหนักนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันจันทร์พรุ่งนี้เอ้ยวันนี้นะ สามสิบสี่จุดแปด เป้าหมายคือห้ามเพิ่มเลยในเจ็ดวันน้ำหนักห้ามเพิ่ม หรือไม่ก็ สามสิบสี่จุดห้า โอเคไหม เรามาดูกัน เมนูนี้ครับเมนูนี้เต้าหู้คั่วเต้าหู้คั่วพริกพริกเกลือนะฮะอร่อยมากนะครับเป็นกับแกล้มที่ดีมากแต่วันนี้เราไม่ได้ดื่มสุรา Happy Birthday ย้อนหลังทุกคน เป็นงานวันเกิดของสามคน
เก็บเทียนน้องตูนดูดิ
ตุนมายืนทำอะไรเนี่ยท่าอะไร มันเป็น
No one knows.
เค้ก รส น่าจะช็อกโกแลตนะ
น่าจะ
อ่าเดี๋ยวลองกินเดี๋ยวลองกิน
ช็อกโกแลตลาวา
อ่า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 ป๊าป๊ามามา
ทำไมมันเปลี่ยนสีได้อ่ะ
ใครถ่ายสิเอาให้บัวถ่ายดิเอาบัวมาเร็ว เอาป๊าป๊าไปยืนฝั่งนู้น
ตูน
ตุนอย่าเล่นไฟ
อะไร
ป๊าไปยืนฝั่งนู้น
Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
แล้ว Happy Birthday ใครอ่ะ
Happy birthday to you.
เค้กอร่อยไหม
ยังไม่ลองเลย
ยังไม่ลองเลย น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์อยู่แล้วบอกยังไม่ลองเลย อิ่มมาก อร่อยมากนะครับโดยเฉพาะ เต้าหู้คั่วพริกเกลือใช่ป่ะเขาเรียกอะไรนะเต้าหู้คั่วพริกเกลือแล้วก็ซุปเยื่อไผ่ที่สุดๆตุนลองเทลฟี่ลองลอง vlog ตัวเองเนี่ยไทย
หืม
มีอะไรจะพูดไหมอ่ะ
ไม่มี
เพราะว่ากำลังเก๊กซิมอยู่
อืม
โอ้โหรองเท้านี่นะครับ ถอยมาซื้อมาจากที่ไหนตุน ซื้อมาจากเกาหลี ใช่ไหมตุนเขาเรียกอะไรรุ่นรุ่นอะไรรุ่นอะไร
แอร์จอแดน
ตุนได้อะไรตุนได้อะไร
ได้
อย่าเดินมา
ได้ในไนกี้จอแดน
นี่มันใกล้เขียนลงแล้ว
Nike Jordan Air เลย ชอบนี่เรากำลังไปไหนฮะ
เปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนจับไม่ถนัดไปเปียโนนะครับแล้วเราก็จบแล้วภารกิจ weekend นี้หยุดสามวัน
โอเค วันนี้ ขอสี่ร้อยบาทได้ไหม
ทำไมพี่โตนั่งหัวเราะคนเดียวอ่ะ
ฟังอะไรฟันนี่
ไป let's go
ทารันเทล่ากันไหมมันสนุกดี
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านครูแหวนแล้วนะครับ เราจะมาเรียนเปียโน นี่เปียโนสามขาสองตัวเลยตุน
ฮะ
เปียโนสามขาสองตัวเลย เสียงดีไหม
ดี
ดีกว่าที่บ้านไหม
ดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดู
ดีเพราะว่าตุนต้องเล่นโอเค
ว่า
เอา
ปกติตุนเขาเรียนเปียโนกับครูแหวนมากี่ปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับโอ้ยเกินสามปีแล้วเนาะ
เกินสามปีแล้วฮะ
แบบดูแลกันมาแล้วก็หยุดช่วงโควิดไปกันเนาะหยุดหยุดเจอเจอแล้วก็ยังตั้งใจอยู่เปล่าตุนบอกป๊า
ไม่รู้
อ้าวนั่งดีๆก่อนเวลาเล่นต้องทำไงโอเควิชาทารันเทล่า โอเค now we gonna correct a little bit โอเคทาราเทล่า one สนุกใช่ไหม อ่ะตุนต้องทำให้ดังแบบไม่กระแทกให้คุณครูนะ one two one up ให้ชัดกว่านี้ชัดกว่านี้เนี่ย one two one two
เหมือนคราวที่แล้วแหละกองอะ อยู่เรียนน้อยกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย
ไอโฟนล่ะ ไม่รู้เขารู้เวลา
งานโต ตุนเรียนเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ตอนทำอะไรต่อ
นอน
นี่เนี่ยมีมี private massager นะ มีหมอนวดส่วนตัวดูดิ
แม่ ง่วงนอน
เนี่ยดูดิพี่บัว สปอยน้อง
ไม่เจอตุนนะ
บ๊ายบา ย
bye bye แล้วเจอกันนะ
บ๊ายบายหมา
bye bye อย่าลืมเขียนจดหมายมาบ้างนะ
โอ้บ๊ายบาย
บ๊ายบายป๊า
bye bye ตาพี่โตไปเรียนเปียโน
ไอ้คำว่าเราเจอกันนานนี่เหมือนตอนพูดบ๊ายบายครูแหวนเลยนะ
ยังกันไปเมืองนอก เฮ้ย โอ้โห นี่ไม่ใช่นวดแค่เท้านะเนี่ย อื้อหือท่านขุน ท่านขุน
คือ
ก็เหมือนคนสมัยก่อนไงแล้วมีศักดิ์มีมีบ่าว มีไพร่มานวดให้ท่านขุน เป็นไงมั่ง
หลับ
ทำหน้านั้นไว้นะ ทำหน้านั้นไว้ไหม
อืม
หน้านี้มันพริมมากเลยนะเนี่ย เคลิ้มทำนี่นี่นี่มีรู้จักหน้าพริมแต่เด็กแล้วนะเนี่ย
อืม
ตุน โตขึ้นจะมีแฟนกี่คน
อืม
เขิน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 
ศูนย์
หลับกันหมดเลย ทั้งแม่ ทั้งลูก และพี่เลี้ยงอ้าวตื่นเลย เรามาดู หลังจากโตร่ำลาเราไปที่เมืองนอกเมืองนา โตมาทำอะไรที่เมืองนอกลูก
กัดเล็บ
ตาย
กัดเล็บ กัดเล็บ กัดเล็บ
เรียนเปียโน แต่พี่โตเรียน
One two three ไม่ละโดโด one left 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 เนี่ย มีโด อ่ะลองลองแล้วเดี๋ยวก็
นี่เป็น part ใหม่อ่ะ ไม่ได้ทำ
อ่ะเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ก่อนเราเล่นตรงนี้กันก่อนไหม
มีเออด้วย
อ่ะมีตรงนี้
คือผมก็ไม่ซ้อม
จริงๆอ่ะเรานัดกันว่าเราเล่นกันถึงตรงนี้ก่อนไม่ใช่เหรอลูกแล้วเราจะมาตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เออใช่
ไปเลยค่ะ สั้นๆหรอ
ไปลูกไป
เออเป็นไง massage massage
มาสาดเสร็จทุกราย
ว่า
และแล้ว ก็ถึงเวลา
เรามีใครจะสอนใครอีกไหมครับ หรือไม่มีครับ
คืนนี้ไม่หลับแน่ตุน
บ๊ายบาย ไม่รู้
กลับมาที่บ้านแล้วตุนก็ยังต้องมาทำอะไรต่อตุน ทำ Dreambox นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเรียนเรียนเลข ดูครับ พอทำถูกจะร้องเหมือนลิง ลิงโดนน้ำร้อนลวกนะฮะ ชักดิ้นชักงอ คือหนวกหูมากอะ ลิงโดนน้ำร้อน ลิงโดนน้ำร้อนลวก
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ